เพื่อนๆเคยได้ยินเรื่องของโจรที่ถูกตำรวจจับได้เพราะขี้ไหมฮะ หรือว่าโจรที่ต้องโดนทะลวงดากเพราะว่าไปพังประตูหน้าบ้านคนอื่น รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้เนี่ยก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวความจังไรป่วงๆที่โจรเขาเนี่ยได้ฉลาดจนทำให้ตำรวจเขาได้จับกันได้เลย คือไม่รู้จะสงสารหรือสมเพชโจรพวกนี้ดีนะครับ เอาเป็นว่าจะมีอะไรกันบ้าง เราก็มาเริ่มกันกับเรื่องความอันตรายใกล้ตัวกันก่อนดีกว่า เชื่อได้ว่าหลายๆคนนะครับก็คงจะเคยมีอารมณ์แบบเล่นมือถือไปจนกระทั่งลืมดูของรอบตัวใช่ไหมครับ ซึ่งแอดต้องบอกเลยนะว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายมาก โดยเฉพาะใครก็ตามนะครับที่ได้ไปเดินในตอนกลางคืน เพราะว่านี่แหละฮะเราจะกลายเป็นเป้าหมายที่ดีเด็ดของโจรเลย อย่างเช่นน้องอายุ สิบหก คนนี้ครับที่เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยไปเดินเล่นตอนตีสี่แล้วก็เจอแจ็คพอตครับเจอโจรเอาอาวุธมาจี้ข้างหลังแล้วก็ขโมยมือถือนั้นไปเลย ซึ่งปกติถ้าใครโดนแบบนี้นะครับก็ต้องทำใจแหละเพราะว่าถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเอาไปแจ้งความนะครับมันก็ยากฮะที่จะได้มือถือคืนมาได้ ถ้าเกิดว่าไอ้โจรมันไม่หิวขึ้นมาก่อน เพราะว่าโจรผู้ที่ได้ขโมยไปนะครับมาได้เอามือถือของน้องอันนี้แหละไปใช้แอปสั่งอาหารอันหนึ่งฮะสั่งอาหารมาที่บ้านคือหวังว่าไหนๆขโมยมือถือมาแล้วก็จะขอใช้เงินในบัตรเครดิตของน้องด้วยมั้งนั่นแหละฮะเมื่ออาหารมาถึงที่บ้านตามกำหนดนะครับมันก็เลยได้มีโปรโมชั่นพี่โปลิสแถมมาด้วยเลยเจ้าโจรก็เลยได้โดนจับเข้าคุกไปแล้วน้องเขาก็ได้มือถือคืนนะครับซึ่งนอกจากความหิวจะทำให้คนมึนๆได้แล้วเนี่ยการปวดครี่นะครับก็ทำให้โจรมึนได้อีกเช่นกันครับคือในเดือนตุลาคมของปี สองพันสิบหก นะฮะมันก็ได้มีโจรใจทรามผู้หนึ่งบุกเข้าไปขโมยของยังบ้านของสามีภรรยาที่เขาไม่ได้อยู่บ้านนั้นมานะครับก็จัดการตะเตรียมทุกอย่างได้เนียนมากครับปิดหน้าคุมมือไม่มีรอยนิ้วมืออะไรเลยจนกระทั่งเจ้าโจรมันกำลังจะออกจากบ้านนี่แหละครับมันก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นคือข้าศึกเกิดบุกฮะโจรมันรู้สึกว่าท้องมันตุงตุงครี่ขึ้นมาก่อนบักโจรผู้นี้แหละครับก็เลยพุ่งเข้าไปที่ห้องน้ำของบ้านเหยื่อฮะแล้วก็ไปปล่อยพรวดพราดเลยแล้วด้วยความที่มันนิสัยไม่ดีหรือว่าเร่งรีบอะไรก็ไม่รู้นะครับมันก็ทิ้งครี่ไว้ตรงนั้นแหละครับไม่ยอมกดคงจะเป็นการเยาะเย้ยเจ้าของบ้านละมั้งแต่ก็เพราะว่าไอ้ช็อกโกแลตเหลวที่มันได้ทิ้งไว้ในส้วมนี่แหละครับก็เลยทำให้ตำรวจเนี่ยจับโจรคนนี้ได้ครับเพราะว่าในสิ่งปฏิกูลเหล่านี้นะครับมันจะได้ซ่อน ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เราไว้ด้วยซึ่งถึงแม้ว่ามันจะต้องใช้เวลานานหน่อยในการตรวจสอบนะครับก็คือหนึ่งปีแต่ในที่สุดเนี่ยเวรกรรมก็ตามมาสนองโจรวัย สี่สิบสอง ผู้นี้ครับคือตำรวจมาเคาะที่บ้านเขาแล้วก็ลากคอเขาไปลงสังเตตามฟอร์มว่าแต่ไอ้เรื่องการบุกบ้านแล้วไปทำเรื่องงั่งๆแบบนี้นะครับมันก็ทำให้แอดนึกถึงนิทานโบราณเรื่องหนึ่งครับที่ชื่อว่าโกลดี้ล็อกกับหมีสามตัวไม่รู้มีใครเคยได้ยินหรือเปล่าคือเรื่องมันจะมีอยู่ว่าแม่สาวผมบลอนด์โกลดี้ล็อกนะครับเธอก็แอบเข้าบ้านหมีไปเสร็จแล้วก็ไปกินข้าวไปพังข้าวของในบ้านของหมีนี่แหละแต่สุดท้ายก็ถูกหมีจับกินตายครับเพราะดันเผลอไปหลับในบ้านของหมี ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีแค่ในนิทานนะ เพราะว่าในปี สองพันสิบสอง นะครับก็ได้มีคู่สามีภรรยาชาวอังกฤษผู้หนึ่งครับที่ได้กลับมาจากการพักร้อนอันแสนยาวนาน ซึ่งก้าวแรกที่ทั้งคู่ได้เหยียบเข้ามาในบริเวณบ้านปุ๊บเนี่ยพวกเขาก็สังเกตเห็นแล้วว่ามันมีอะไรแปลกๆ เพราะว่ามันไม่มีจดหมายอะไรที่ส่งมาถึงพวกเขาเลยนะครับไม่ว่าจะบิลค่าน้ำค่าไฟอะไรแบบนี้คือไม่อยู่บ้านมานานอย่างน้อยมันก็น่าจะมีอะไรกองๆอยู่ใช่ไหมยังไม่พอครับพอพวกเขาได้ไขกุญแจเข้ามาในบ้านเนี่ยก็พบว่าในบ้านตัวเองนะครับดูสะอาดมากเหมือนกับว่าพวกเขาเนี่ยได้ไปจ้างใครมาทำความสะอาดเลยซึ่งพวกเขาก็จำได้นะครับว่าตอนก่อนจะออกไปจากบ้านที่จะไปเที่ยวเนี่ยพวกเขาก็เร่งรีบออกไปมากจนไม่มีเวลามาเก็บกวาดอะไรเลยคือคิดว่าเดี๋ยวเที่ยวเที่ยวเสร็จแล้วก็จะกลับมาเก็บของที่บ้านครับก็มึนๆไปทั้งจานในห้องครัวแล้วก็เสื้อผ้าที่พวกเขาได้ทิ้งอยู่เนี่ยก็ถูกซักแล้วก็เก็บเป็นระเบียบเลยครับนอกจากนั้นยังมีไก่ฟิเลกับสปาเกตตี้ที่ตั้งรออยู่บนโต๊ะจัดเตรียมเป็นเหมือนกับอาหารที่ต้อนรับพวกเขาอยู่เลยเขาก็เลยคิดว่าเออมันจะมีนางฟ้าที่ไหนมาทำความสะอาดห้องให้หรือเปล่าซึ่งนางฟ้าดังกล่าวนะครับก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยครับบนบ้านของเขาเองนี่แหละฮะ คือเมื่อคุณปู่คุณย่าท่านได้ย่างกายขึ้นไปข้างบนห้องนะครับก็ถึงกับต้องตกใจร้องเออเอะเลยเพราะว่ามันมีชายคนหนึ่งนะครับที่กำลังนอนหลับอยู่บนเตียงเหมือนกับในนิทานเรื่องโกลดี้ล็อกเป๊ะเลยครับแต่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 คุณปู่คุณย่าเขาไม่ได้โหดขนาดจะไปกระโดดขย่ำปั้มผู้ชายคนนั้นให้ตายนะครับนั่นก็เวอร์ไปท่านทั้งสองนะครับก็ได้ทำการย่องย่องลงไปข้างล่างครับเพื่อที่จะไปหยิบโทรศัพท์มาหมุนโทรบอกโปลิสนี่แหละให้มันรอจับบักผู้หนุ่มผู้นี้เป็นของขวัญที่ได้ช่วยทำความสะอาดบ้านพวกเขาให้ฮะว่าแต่ทำไมผู้หนุ่มผู้นี้ถึงได้มาอยู่ในบ้านของเขาได้ล่ะเพื่อนๆคงจะสงสัยใช่ไหมครับชายผู้นี้นะครับมีนามว่าลูคัสโคยนอฟสกี้ซึ่งก็เป็นชาวโปแลนด์ที่ได้ย้ายมาอยู่ที่อังกฤษนะครับเสร็จแล้วก็คงจะตกงานหรือว่าหาอะไรไม่ได้ในตอนนั้นนั่นแหละก็เลยละเหเล่ร่อนไปในละแวกบ้านครับแล้วบักลูคัสเนี่ยก็ดันมาพบกับบ้านของคุณย่าคุณปู่เนี่ยที่มีหญ้าขึ้นเต็มบ้านเลยก็เลยคิดว่ามันจะต้องไม่มีใครอยู่ในบ้านหลังนี้แล้วแน่ๆหลังจากนั้นก็บุกเข้ามาในบ้านเลยครับแล้วก็มายึดบ้านเป็นของตัวเองจัดแจงทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยเลยคือคงคิดว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านร้างแล้วว่างั้น แล้วตลอดเวลาที่เขาได้มาอยู่บ้านหลังนี้นะครับเขาก็ไม่ได้แบบอยู่แบบหลบๆซ่อนๆนะคือก็มีเพื่อนบ้านหลายคนเลยครับที่ได้มาเห็นเขาแต่เพื่อนบ้านก็คิดว่าคงจะเป็นหลานของสองปู่ย่านี่มั้งก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรครับ ซึ่งเมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้เนี่ยทั้งคุณปู่คุณย่าก็เลยไม่รู้ว่าจะขอบคุณผู้หนุ่มผู้นี้หรือว่าจะโมโหดีนะฮะก็เลยบอกตำรวจไปว่าคุณตำรวจครับพาเขาไปเข้าซังเตค่ะแต่ว่าก็เพลาๆมือกับเขาหน่อยละกันนะแล้วเพื่อนๆล่ะครับถ้าหากมีคนบุกมาบ้านและทำความสะอาดบ้านให้จนเช้งกระเดะซะแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆจะเลี้ยงเขาไว้ต่อหรือว่าจะแจ้งตำรวจให้มาจับฮะหรือจะทำแบบนายผู้นี้ ที่มาเจอกับโจรใจบาปสองคนกำลังปล้นบ้านเขาอยู่คาหนังคาเขาเลยนะครับแต่ทว่าพอเป็นแบบนี้แทนที่พี่แกเขาจะกลัวไม่ฮะพี่แกกลับปิดประตูปั้งล็อกแล้วก็ยิ้มเสยะเสยะพร้อมกับบอกว่าของดีมาถึงบ้านแล้วงานดีแบบนี้ข้าจะไม่ปล่อยให้ไปที่ไหนแน่ๆ เพราะว่าเจ้าของบ้านนะครับก็เป็นชายรักร่วมเพศคนหนึ่งที่มีนามว่า Harry Harrington เจ้าของฉายา American Most Horrific Gay Sex Predator หรือเกย์หนุ่มนักล่าผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในอเมริกาที่แบบกล้ามบึกอย่าบอกใครนะครับ นั่นแหละฮะสองโจรผู้นี้ก็เลยถูกจับขึงตึงอยู่ในบ้านนั้นถึงห้าวันห้าคืนเลย โดยตลอดเวลาห้าวันนั้นนะครับ ผู้คนในละแวกบ้านเนี่ยก็จะได้ยินเสียงโอยอีดซีดซาดกันจนคิดว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขากินส้มตำอะไรกันแซ่บๆอยู่หรือไง ก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น เพราะว่าโจรนะครับก็แบบเรียกว่าแทบจะร้องขอชีวิตจากผู้หนุ่มผู้นี้บอกว่าพาข้าไปส่งตำรวจเถอะข้ายอมติดคุกแล้ว ซึ่งเมื่อผ่านไปห้าวันนะครับเฮียแฮร์รี่ก็แจ้งตำรวจให้มาจับโจรพวกนี้ครับซึ่งเมื่อแวบแรกที่ตำรวจมาเห็นเนี่ยตำรวจก็ถึงกับอุทานขึ้นมาเลยครับว่ามันเป็นสภาพอะไรที่น่าสะพรึงทวารมากโดยบักแฮร์รี่ผู้นี้นะครับก็ได้พูดกับตำรวจอีกว่าไอ้เจ้าโจรสองคนนี้เนี่ยมันพังประตูหน้าบ้านผมเข้ามาผมก็เลยพังประตูด้านหลังมันเพื่อเป็นการเอาคืนซะเลยแต่เอาเป็นว่าโจรทั้งสองก็รอดจากการทรมานปุ๊บๆไปแล้วนะครับก็ไปอยู่ในคุกแทนแต่เอ๊ะในคุกนี่อาจจะมีเมนูส้มตำภาคสองต่ออีกหรือเปล่าเอาเป็นว่าเรามาคุยกันถึงเรื่องการขโมยของอะไรแปลกๆกันต่อดีกว่าที่มีนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษคู่หนึ่งนะครับเขาได้ตื่นขึ้นมาในห้องพักตัวเองขณะที่ไปเที่ยวยังออสเตรเลียครับแล้วก็พบว่ามันมีแพนกวินตัวหนึ่งเนี่ยมันเดินอยู่ในห้องเขาเลยพวกเขานะครับก็สงสัยมากว่าไอ้แพนกวินนี่เนี่ยมันมาเดินในห้องเขาได้ยังไงก็เลยนึกเรื่องราวกลับไปถึงเมื่อคืนครับเสร็จแล้วก็ดุ้งเลยเพราะว่าเมื่อวานนะครับพวกเขาทั้งสองเนี่ยก็ได้เมาไม้จนไม่ได้สติครับแล้วก็ได้เดินเข้าไปยังสวนน้ำแห่งหนึ่งของออสเตรเลีย ซึ่งหลังจากที่ได้บุกเข้าไปนะครับพวกเขาก็มุ่งหน้าไปยังบ่อปลาโลมาครับแล้วก็กระโดดลงไปเล่นน้ำกับปลาเลยต่อด้วยการไปเอาถังดับเพลิงไปฉีดเล่นยังใกล้ๆกับตู้ปลาฉลามนะครับแล้วพอหลังจากรับความหรรษาจากสวนน้ำนี้เสร็จเนี่ยพวกเขาก็ได้หอบเอาของฝากกลับมานิดหน่อยครับแต่ก็ไม่ใช่พวกพวงกุญแจหรือว่าตุ๊กตาจากร้านซิวเนียอะไรแบบนี้นะทว่าเป็นแพนกวินทั้งตัวเลยครับชื่อว่าน้องเดิร์กซึ่งอายุแกเนี่ยก็แบบเพิ่งเกิดเลยพอทั้งสองจดจำเรื่องได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยไอ้วัยรุ่นทั้งสองก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยครับจะเอากลับไปคืนที่สวนน้ำก็กลัวว่าคนก็จะจับได้คือไปป่วงในที่นั่นมาเยอะใช่ไหมก็เลยคิดว่าจะเลี้ยงแพนกวินตัวนี้เอาไว้เองซะเลยโดยการพามันไปอาบน้ำให้อาหารอะไรแบบนี้นะครับแต่แบบแพนกวินนะไม่ใช่หมาแมวจะได้เลี้ยงกันง่ายๆน้องเดิร์กแพนกวินของเรานะครับก็ทำการดื้อแบบสุดๆครับจะอาบน้ำก็ไม่อาบกินข้าวก็ไม่กินจนกระทั่งวัยรุ่นทั้งสองเนี่ยบอกไม่ไหวแล้วเอามันไปปล่อยเถอะโดยการลักลอบเอาน้องจะไปทิ้งในคูคลองแห่งหนึ่งนะครับซึ่งก็ทำให้พวกเขาได้โดนเห็นจากพลเมืองดีคนหนึ่งแล้วก็โดนจับไปในที่สุดแล้วเจ้าหน้าที่ในสวนสัตว์นะครับก็บอกว่าพวกเขาโชคดีมากนะที่ลงไปเล่นน้ำแค่บ่อปลาโลมาถ้าเกิดลงไปเล่นในบ่อฉลามแล้วก็ไม่เหลือซากมาให้ตำรวจได้จับแน่แบบรายต่อมาครับที่เกิดขึ้นที่หนองจอกกรุงเทพบ้านเรานี่เอง เป็นเรื่องของโจรใจทรามคนหนึ่งครับที่ได้บุกเข้าไปยังบ้านของหญิงสาวสวยเพื่อที่จะไปเอาแหวนแล้วก็สร้อยของเธอออกมานอกจากนั้นนะครับมันก็ยังจะไปปล้ำผู้หญิงในบ้านด้วย คือบ้านของผู้หญิงสาวคนนี้นะครับเธอมีหน้าต่างที่เป็นมุ้งลวดฮะซึ่งโจรเนี่ยจะสามารถบุกเข้าไปง่ายๆเพียงแค่ทำการกรีดมุ้งลวดเท่านั้นเองอันนี้นี่เพื่อนๆคนไหนที่มีบ้านมีหน้าต่างเป็นแค่มุ้งลวดอย่างเดียวไม่มีลูกกรงนี่ก็ต้องระวังหน่อยนะฮะเพราะมันอันตรายจริงๆซึ่งเมื่อโจรเข้ามาเสร็จนะครับมันก็พยายามจะบุกปล้ำหญิงสาวคนนี้ครับก็เกิดการต่อสู้ไปสักพักก่อนที่นายทาสของหญิงคนนี้นะครับก็จะได้ยินฮะแล้วก็วิ่งมานั่นก็คือเจ้าแมวเบงกอลที่เธอได้เลี้ยงเอาไว้นั่นเองครับพอเข้ามาเสร็จปุ๊บก็ไม่ดีรอเลยกระโดดตะปบหัวในโจรเนี่ยแบบเฮ้ยเอ็งจะทำลายทาสข้าอะไรแบบนี้เหรอจนกระทั่งบักโจรนะครับต้องซวยแล้วก็วิ่งหนีไปครับเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับแมว แต่เรื่องของรายต่อมานะครับงงกว่านี้อีกคือเรียกว่าเวรกรรมตามทันแบบ ห้าจุดศูนย์ เลยว่างั้น คือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในวันคริสต์มาสที่หลายๆคนจะคิดว่าต้องมีซานตาคลอสมาให้ของขวัญอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่กลับไม่ใช่เป็นแบบนั้นฮะคือมันจะมีโจรสามคนเนี่ยได้บุกเข้าไปขนปล้นบ้านของครอบครัวหนึ่งที่มันก็ขนหมดเลยตั้งแต่แก้วแหวนเงินทองแผ่น ดี วี ดี ที่ทาจุกแลหรือแม้กระทั่งสติ๊กเกอร์ลาย FNDiary นะครับมันก็ยังเอาไปเลยแล้วไอ้อุปกรณ์ที่มันจะใช้ขนของออกไปนอกบ้านนะครับมันก็ไม่ลงทุนด้วยก็คือหยิบเอากระเป๋าเดินทางที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยแหละครับใส่ของแล้วก็ขนออกไปเลย ซึ่งเมื่อเจสันชิงริกเจ้าของบ้านได้เดินมาเห็นปุ๊บนะครับก็แบบแทบจะเป็นลมจับเลยเพราะว่าของขวัญคริสต์มาสอะไรที่จะให้ลูกนี่มันหายไปหมดเลยครับแต่ the life must go on ฮะเขาก็ต้องขับรถไปทำงานต่อในวันต่อมาด้วยอารมณ์ที่ไม่ค่อยจะสบเท่าไหร่ยังโรงรับจำนำที่เขาได้ทำงานอยู่ครับซึ่งเมื่อเริ่มทำงานได้ประมาณสิบนาทีเท่านั้นแหละฮะ ก็มีวัยรุ่นสามคนครับเดินเข้ามาในร้านพร้อมกับเอาของมากมายเลยมาวางให้เจสันดูราคาฮะซึ่งพอวางลงบนโต๊ะปุ๊บเนี่ยบักเจสันก็เห็นปั๊บได้เลยว่ามันเป็นกระเป๋าเดินทางของข้านี่หว่าที่แบบเพิ่งจะเก๊กซิมกับมันไปเมื่อเช้านี้เองก็เลยรีบโทรเรียกโปลิสให้มารับบักสามผู้หนุ่มนี่ไปยังลูกกรงเลยครับ ซึ่งเมื่อตำรวจได้จับเขาไปแล้วนะครับก็ได้ค้นพบว่าอีวัยรุ่นสามคนนี้เนี่ยมันก็ยังเคยไปขโมยบ้านคนอื่นอีกเพียบด้วยทำให้พวกเขานะครับต้องได้รับโทษติดคุกเป็นเวลาสามเดือนเพื่อฉลองคริสต์มาสกันไปเลยทีเดียวแล้วเวลานั้นนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ตรงกับอีกคดีหนึ่งเลยคือมีแม่สาวคนหนึ่งที่ได้หนีออกมาจากคุกคือหนีเนียนมากจนกระทั่งตำรวจนะครับหาไม่เจอแล้วก็ต้องเอารูปของเธอเนี่ยไปโพสต์ยังโซเชียล Facebook ให้คนเขาช่วยตามหาครับซึ่งบนรูปเนี่ยก็จะเป็นรูปของแม่สาวที่แบบหน้าสดมากคือโทรมไม่ได้แต่งอะไรเลยครับทำให้แม่เอมี่เจ้าของภาพนี้เนี่ยเมื่อเห็นตำรวจลงรูปแบบนี้นะครับเธอก็เกิดอาการหัวร้อนขึ้นมาเลยว่าทำไมตำรวจทำเรื่องที่ไม่ให้เกียรติกันแบบนี้เอารูปฉันมาลงเนี่ยทำไมไม่เลือกรูปให้ดีๆนั่นแหละครับแม่สาวก็เลยโทรไปด่าตำรวจถึงโรงพักเลยบอกให้เปลี่ยนรูปเธอบน Facebook ใหม่นะครับโดยมีการส่งรูปตัวอย่างไปให้ตำรวจเปลี่ยนด้วยซึ่งก็ไม่ต้องสงสัยครับตำรวจนี่ก็ไม่ได้เปลี่ยนรูปเธอแล้วก็มาจับเธอถึงบ้านเลยแล้วก็มาต่อกันกับเรื่องสุดท้ายที่แบบงงไม่แพ้กันหน่อยดีกว่า เป็นเรื่องของเจ้าของบ้านคนหนึ่งครับที่เขาได้กลับมาบ้านแล้วก็พบกับอะไรผิดปกติติดอยู่ตรงกระจกบ้านของเขาเป็นเหมือนกับกางเกงวอร์มตัวหนึ่งที่ห้อยต่องแต่งฮะซึ่งเมื่อเขาได้เดินเข้าไปดูใกล้ๆนะครับก็พบว่ามันเป็นกางเกงจริงๆฮะแล้วก็ยังมีคนที่ใส่กางเกงนั้นอยู่ด้วย คือเป็นสภาพของชายคนหนึ่งนะครับที่ห้อยหัวโตงเตงลงมาฮะเพราะว่ากางเกงของเขานะครับดันไปติดกับส่วนบนของหน้าต่างฮะซึ่งเรื่องก็มีอยู่ว่าอิตาโจรนี่นะครับเขาต้องการบุกเข้าไปจะขโมยของในบ้านครับโดยการใช้หน้าต่างบานเล็กๆที่อยู่ข้างบนนี่แหละแต่พอมุดผ่านเข้าไปได้แล้วบุ๊บเข้าไปนะครับขากางเกงของเขาเนี่ยมันดันไปเกี่ยวกับขอบหน้าต่างทำให้ตัวเขาเนี่ยห้อยตรงแต่งลงมาซึ่งจะโง้ตัวขึ้นไปแบบเอาขากางเกงออกอะไรก็ทำไม่ได้ก็เลยทำให้โจรเนี่ยต้องติดอยู่ตรงนี้ราวๆหนึ่งชั่วโมงนะครับก่อนที่เจ้าของบ้านจะมาเจอเขาในที่สุดซึ่งฮีแกก็ไม่ยอมรับตรงๆนั่นนะบอกว่าขโมยอะไรเขาเนี่ยนะเป็นพระเอกด้วยซ้ำเพราะว่าเขาเห็นโจรเนี่ยได้บุกเข้ามาในบ้านนี้ก็เลยจะบุกเข้ามาทางหน้าต่างเพื่อจะช่วยไล่โจรนี้ออกไปนี่เองแต่ว่าตอนนี้ไอ้โจรคนนั้นมันก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้คุณตำรวจต้องเชื่อผมนะครับซึ่งถ้าเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆจะเชื่อไหมครับเอาเป็นว่าถ้าใครมี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary และแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย